สวัสดีครับ เอาล่ะครับ วันนี้ฮะหลายคนคงรู้ข่าวกันไปแล้วเกี่ยวกับ Tesla Model Y JUNIPER นะครับ แน่นอนฮะเดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันก่อนนะครับ คลิปนี้นะครับต้องให้เครดิตกับผู้ใช้ Twitter X นะฮะนั่นก็คือคุณ Suppakit Phonorthong นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดอ่านผิดเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคุณสุภกิจ ซึ่งแน่นอนฮะคลิปนี้เนี่ยคุณสุภกิจเป็นคนโพสต์ไว้ใน Twitter X นั่นเองนะครับ ใช่ Tesla Model Y JUNIPER หรือเปล่า ที่กำลังทำการวิ่งทดสอบอยู่ เพราะว่ามันมีลายพรางอยู่นะ มีผ้าคลุมสีดำที่ทางด้านหน้าและก็ทางด้านหลังรถนะครับอ่ะดูกันดีๆ ซึ่งแน่นอนครับตามข่าวที่ทุกคนรู้กันไปแล้วนะเกี่ยวกับ Tesla Model Y เนี่ยจะมีการปรับโฉมใหม่ ซึ่งอาจจะเป็น Model Y JUNIPER นะฮะ ซึ่งในเนื้อข่าวเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีออกมาอยู่ 2 รุ่นด้วยกันนะ ออกมาจากโรงงานเซี่ยงไฮ้ Gigafactory ในประเทศจีนนั่นเองของ Tesla นะครับ ซึ่ง 2 รุ่นนี้จะประกอบไปด้วยรุ่น Tesla Model Y ที่มีการปรับโฉมใหม่ ซึ่งเขาบอกว่ามันจะมีความคล้ายคลึงกับโมเดล 3 ที่มีการ refresh ใหม่ มีการเปลี่ยนแปลงทั้งภายในและก็ภายนอกนะครับ รวมไปถึงความจุของขนาดแบตเตอรี่ด้วย แล้วก็ประสิทธิภาพของมอเตอร์ และรวมไปถึงแพ็กเกจการขับขี่อัตโนมัติ อันนี้จริงไม่จริงไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่ามันมีความเป็นไปได้นะที่จะมีรุ่น Model Y อีกหนึ่งรุ่นที่เป็น 6 ที่นั่ง แล้วก็มีการขยายฐานล้อให้ยาวขึ้น ซึ่งไอ้เจ้ารุ่นนี้คาดว่าจะมีการส่งมอบได้ในไตรมาสที่ 4 ของปีหน้า ซึ่งข่าวของ Tesla Model Y เนี่ยที่จะมีการปรับโฉมใหม่ในปี 2025 นี้นะครับหรือว่าไอ้เจ้า Model Y JUNIPER เนี่ยข่าวนี้เนี่ยมันก็รั่วไหลออกมานานหลายเดือนแล้วนะอย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่ครับและไอ้ภาพอย่างเงี้ยที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยในการทดสอบหรือว่าเป็นภาพนิ่งเนี่ยที่มีการพรางเอาผ้าสีดำปิดทั้งทางด้านหน้าและก็ทางด้านท้ายของตัวรถเนี่ยมันใช่หรือเปล่าใช่ Tesla Model Y JUNIPER หรือเปล่า อันนี้ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะฮะแต่มันก็มีการคาดการณ์อยู่เหมือนกันนะครับว่าการตกแต่งภายในเนี่ยของ Model Y ใหม่เนี่ยมันอาจจะมาพร้อมกับหน้าจอตรงกลางเนี่ยที่มันสามารถแบบหมุนได้ขนาด 15.4 นิ้ว หมุนได้แบบไหนคล้ายๆ BYD หรือเปล่า ส่วนความละเอียดเนี่ยจะสูงสุดอยู่ที่ 2.5K นั่นเองนะครับ ส่วนในแง่ของพละกำลังของ Model Y ที่มีการปรับโฉมใหม่เนี่ยแน่นอนครับ ในข่าวเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะมีการติดตั้งระบบมอเตอร์รุ่นที่ 4 ที่พัฒนาขึ้นใหม่ของทาง Tesla นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ชัวร์ 100% นะ และจากการคาดการณ์นะครับในการนั่งเทียนเดาสุ่มของผมเองนะฮะต้องบอกเลยว่าด้านหน้าเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน แต่จะเปลี่ยนแปลงแบบไหนก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ดูแล้วเนี่ยด้านหน้าที่มีผ้าคลุมสีดำอยู่เนี่ยคล้ายๆกับโมเดล 3 เหมือนกัน โดยเฉพาะในส่วนของกันชนเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าทำให้มันเล็กลงหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ทางด้านข้างของตัวรถเนี่ยต้องบอกเลยว่าเหมือนเดิม ส่วนท้ายรถเนี่ยก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างนะครับ แต่ผ้ามันคลุมไว้อะก็มองไม่เห็นนะว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะ เราเห็นแค่ไฟนะ ซึ่งแน่นอนละไฟหน้าน่าจะเป็นแบบ LED นะครับ แต่ในภาพนี้นะฮะที่เราเห็นเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่รถทดสอบเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนไฟหน้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะฮะ เพราะว่าคันนี้เป็นรถทดสอบ หรือว่าองค์ประกอบบางส่วนเนี่ยในรถทดสอบเนี่ยอาจจะไม่มีการนำมาใช้จริงก็เป็นไปได้นะสำหรับรถจริงที่ใช้จัดจำหน่ายขายทั่วๆไป แต่ที่อยากจะเห็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะนั่นคือไอ้เจ้า Model Y เนี่ยที่มันเป็นรุ่น 6 ที่นั่งนะครับที่บอกว่ามันจะมีฐานล้อที่ยาวขึ้นเนี่ยซึ่งแน่นอนเขาบอกว่าจะเจอกันในการเปิดตัวในไตรมาสที่ 4 ของปี 2025 นี้ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะไอ้เจ้ารุ่น 6 ที่นั่งฐานล้อยาวเนี่ยจะเอาไว้สำหรับตลาดประเทศจีนหรือเปล่า เพราะว่าประเทศจีนเนี่ยก็นับว่าใช้ Tesla กันเยอะอยู่ นอกจากนี้เนี่ยมันก็ยังมีความเป็นไปได้นะครับ แล้วก็ยังมีความเป็นไปไม่ได้ด้วยนะฮะ ซึ่งไม่แน่นะทาง Tesla เองเนี่ยอาจจะมีการเปิดตัวไอ้เจ้า Model Y Performance ก็เป็นไปได้นะฮะ เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ว่าทรงพลังมากๆเลยนะฮะ ซึ่งคล้ายกับ Tesla Model 3 Performance นั่นเองนะ อาจจะมีการอัปเดตอัปเกรดอะไรหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ ไม่มีข้อมูลจริงๆ และนี่ก็เป็นข่าวล่าสุดนะครับสำหรับ Tesla Model Y JUNIPER นะ ที่เรามีข้อมูลอยู่แค่นี้จริงๆนะฮะ ซึ่งไม่มีข้อมูลมากกว่านี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดมีข้อมูลเนี่ยมากกว่านี้นะ เดี๋ยวจะมารายงานให้ฟังนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ